สวัสดีครับอยู่ช่อง XG นะวันนี้เราก็จะมาดู trailer หรือ spoil Five Nights TD 2อัปเดตอีเวนต์ฮาโลวีนก็จะไปดูนะครับว่า spoil ประมาณ 30 กว่าวิเนี่ยเขา spoil อะไรบ้างก็ใครเข้ามาดูก็กดไลค์กดแชร์ได้ไปดู spoil เลยนะ ก็เริ่มมาเป็น Five Nights TD 2นะครับทุกคน แล้วก็จะมี คำพูดของ Springtrap อ่ะเดี๋ยวเปิดให้นิดนึงนะ อ่ะ ซึ่งเสียงนี้จะเป็นเสียงของ Springtrap อย่างแน่นอน เพราะ เสียงประจำตัวของ Springtrap ก็คือ I always come back หรือฉันจะกลับมาอีกครั้งประมาณนั้นนะ spoil ต่อมา ก็จะเป็นรูปนะฮะ แล้วก็จะเป็นตัวละครใหม่ จากฮาโลวีนแน่นอน อย่างตัวนี้จะเป็น Mangle นะ ตัวแรก spoil ที่มัน ได้เห็นหลุด spoil นะ อันนี้น่าจะเป็น ล็อบบี้ของอีเวนต์ฮาโลวีนนะฮะอันนี้ ก็จะเห็นตัวนี้นะฮะ มันก็เหมือนในตัว หายากสุดอะไอในไข่ Spooky Egg ของ Grow a Garden เหมือนเลยนะ ก็จะเหมือน ตัดมาก็จะเป็น เหมือนด่านนะครับ ทุกคนนี่ก็ดูด่านง่ายๆ ก็คือ จะเป็นเส้นอย่างนี้นะ ก็ เอาถามว่าสวยไหมก็สวยนะ แต่มันจะ lag ไหม ด่านก็จะมีประมาณนี้นะ ตัวละครก็ออกมาทางนี้ แล้วมันจะเข้าได้สองทางอะประมาณนั้น แล้วก็ตัดมาจะเป็นด่านฮาโลวีนอันที่สองนะอันนี้ ก็ออกเอเลี่ยนนิดนึง ก็ไม่ได้สนใจ อันนี้ก็จะมี เราเนี่ยไปเคาะประตู นะ แล้วเราก็จะเจอเหมือนตัวอะไรเนี่ย ซึ่งไอตัวเนี้ยมันน่าจะเป็น พ็อปป่ะทุกคน อะไร cosmetic น่าจะเป็น cosmetic นะ ต่อมาก็เป็นด่านเหมือนเดิมเลย เป๊ะๆเหมือนเดิม ถัดมาจะเป็นด่านใหม่ทุกคนใช่ไหมอันนี้ด่านใหม่ด่านใหม่ เป็นด่านที่สามนะก็ สวยแหละ แต่มันเหมือนอันแรกไปเลย อันนี้จะเป็นอันที่สี่นะ อันนี้น่าจะเป็น Endless ไหม ไม่ใช่หรอก น่าจะเป็นด่านธรรมดา และก่อนจบนะ เฮ้ยตัวเราก็จะได้เคาะแล้วเราก็จะเจอตัวละคร อย่าง Jack-O Nightmare Chica นะ ก็ เจอก่อนที่จะจบ spoil นะ ซึ่ง ผู้สร้างเนี่ยเขาบอกว่าอันเนี้ยเป็น part หนึ่งนะ ดูจาก มันจะเขียนว่า part หนึ่งนะก็ อันนั้นทุกคนก็ spoil มีแค่นี้แหละก็ อยากดูอะไรเพิ่มเติมก็ไปเจาะลึกกันได้นะโหเจาะลึกไปแค่นี้แหละ ใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยสำหรับคลิปนี้ไปแล้ว see you ครับผม